อยู่อยู่ก็ ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เนาะ
ปวดบริเวณบั้นเอวอะค่ะ มาจนถึงแบบต้นขา
เวลาปวดนะมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บที่ขาแล้วรู้สึกว่าเสียวๆที่เข่าอะค่ะ
พอเวลาเราขึ้นบันไดจะมีอาการเจ็บอะค่ะ
อายุมากขึ้นเกิดปัญหาข้อเข่าเสื่อม เจ็บปวด ทรมาน ดูแลสุขภาพและข้อเข่าของคุณเพื่อชีวิตที่ดี เซซามีนออยล์นาวิสพลัสปกติราคากล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษวันนี้ซื้อ สาม กล่อง แถมฟรีอีก สาม กล่อง ในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้าขายดี โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด รีบโทรตอนนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าข้อเข่าเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากต่อการใช้ชีวิตของเราค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งทำให้เกิดภาวะข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนไป ทั้งความเจ็บปวด ความทรมาน การที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกติ หรือแม้แต่ภาวะติดเตียง ซึ่งไม่มีใครหรอกค่ะ ที่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตนเองและคนที่เรารักค่ะ แต่ถือว่าเราโชคดีมากๆนะคะ ที่วันนี้เราได้รู้จักกับวิธีดูแลฟื้นฟูสุขภาพข้อเข่าด้วยวิธีธรรมชาติ จาก Navisplus เซซามีนออยล์นั่นก็คือเซซามีนจากงาดำธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งมีผลการวิจัยรองรับจากทั่วโลกว่าเซซามีนสามารถต้านการอักเสบได้ทุกชนิดค่ะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสโด่งดัง และได้รับเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงเป็นจำนวนมากถึงผลลัพธ์ที่ได้ เรียกว่าเห็นผลชัดเจน ถึงขนาดที่ว่าทำให้ชีวิตของใครหลายๆคน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ
ไม่สบายไม่อยากบอก บางครั้งก็ไม่อยากบอก ก็นอนซมอย่างนั้นนะ นอนซมบ้างอะไรบ้าง ก็ อยู่อยู่ก็ ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เนาะ ก็จะทำยังไงดีเนาะ สงสารลูกชายอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ จะเอายาที่ไหนมากินเป็นยา วิเศษอะไรเนาะ เสียเงินเยอะ สงสาร สงสารลูกชายอ่ะ พอดีก็ มาดีตัวยาไอ้เนี่ยมาทดลองดู มันบอกว่าเป็นอาหารเสริม เป็นเม็ดสีขาว ทดลองกินดู ก็ กินไปกินไปก็ลองดู ก็กินแล้วก็ รู้สึกว่าดีขึ้นไงกินตัวนี้แล้วมันก็อ่อน มันไม่อ่อนเพลีย มันมีมีกำลังมานะ น้ำตาลก็ไม่ขึ้น แข็งแรงขึ้น นั่งตำน้ำพริกก็ได้ อะไรก็ได้ มันเดินได้ไปสะดวก ปวดน้อยลง ไปห้องน้ำเองได้ ขี่รถได้ พอดีขึ้นอ่ะ ก็ไปเที่ยว เขาพาไปไหนก็ไปกันหมดนะ ไปวัดบ้าง ไปทะเลบ้าง จากเชียงรายไปกรุงเทพอ่ะ นั่งรถนานๆก็ไม่เป็นไร โอ้ดีใจอย่างบอกไม่ถูกอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นโรคแบบนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองอายุยังไม่เยอะอะค่ะ ปวดเข่าค่ะ เวลาทำงานหนักๆมากก็จะมีอาการปวด เวลาปวดนะมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บที่ขาแล้วรู้สึกว่าเสียวๆที่เข่าอะค่ะ เพื่อนแนะนำนะคะให้ทานตัวนี้รู้สึกว่าอาการปวดก็ลดลง แล้วก็เสียงที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็หายหายหายไป แล้วก็รู้สึกว่าทำงานหรือว่าเดินเหินก็สะดวกขึ้นนะคะ ก็เลยทานติดต่อกันมาได้สามเดือนแล้วอะค่ะ แนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเกี่ยวกับกระดูกอยู่นะคะ แกทานแกก็ดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าอาการก็บรรเทาลง ตัวนี้ดีจริงๆนะคะ ถ้าใครเป็นเกี่ยวกับโรคกระดูกนะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าทานแล้วดีจริงๆค่ะ ได้ผลดีจริงๆ
ด้วยผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากปากต่อปากค่ะ หลากหลายคำถามหลั่งไหลเข้ามาถึง Navisplus เซซามีนออยล์วันนี้เราจะมาตอบทุกข้อสงสัยกับคุณนราพงษ์ชมพูทัน ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าของผลิตภัณฑ์ Navisplus เซซามีนออยล์สวัสดีค่ะคุณหนู
สวัสดีครับ
โอ้โห หลายๆคนเนี่ยได้เห็นพี่อู๋อยู่แล้วตามหน้าสื่อต่างๆ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันหน่อยดีกว่า
ขอบคุณครับ
อย่างข้อเข่าของคนเราอะค่ะพี่อู๋ทำไมถึงเสื่อมอะคะ
ครับ จริงๆ เรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะรู้สึกได้ก็ต่อเมื่อหมอนรองกระดูกนะครับหรือกระดูกอ่อนเนี่ยมันกระทบกัน ลองคิดดูนะครับว่าคุณลองเอา เอากำปั้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาชนกันแล้วขยับ ไปนานๆสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเจ็บขึ้นมาทีละนิดทีละนิด
อืม
นะครับ แต่เป็นนี่คือลักษณะของการเล่นๆ
ค่ะ
เรายังเจ็บเลยนะฮะ
อา ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาข้อเข่าหรือข้อเท้ามันรับน้ำหนัก มันไม่ได้อยู่แนวนี้ มันอยู่แนวนี้ แนวที่แรงโน้มถ่วงของโลก
อืม ค่ะ
คือมันรับน้ำหนัก แล้วถ้าเกิดข้อมันเสื่อมไปเรื่อยๆ สังเกตไหมมันเริ่มแดง พอมันเริ่มแดงปุ๊บ มันก็จะเริ่ม สึก เริ่มอักเสบ แล้วถ้ามันอักเสบเนี่ยกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับ แล้วระบบเส้นประสาทมันกระทบถึงกัน มันถึงเกิดอาการเจ็บ คราวนี้ถามว่าทำไมมันถึงสึกได้เนี่ย มันก็เพราะว่าเราใช้งานของมันหนักเกินไป ไม่ได้แปลว่าจะต้องออกกำลังกายหนักเสมอนะครับ บางทีเรานั่งนานๆนะครับ แล้วน้ำหนักมันกดทับ นะครับ หรือว่าคนที่ขับรถเป็นระยะเวลานานๆ คนยืนทำงานเป็นระยะเวลานานๆนะครับ เช่นอาชีพพิธีกร อาชีพพนักงาน พี ซี ที่อยู่ในห้างร้านต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ทานยานะครับ แล้วมีผลกระทบทางกระดูกนะครับ เสื่อมลงไป กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีโอกาสเสื่อมได้หมดเลย ซึ่งรายงานวิจัยทางการแพทย์ไม่ได้บอกบอกว่าผู้สูงวัยอย่างเดียวที่มีปัญหา จริงๆเริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี นะครับ แต่จะแสดงอาการประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ขึ้นไป และหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ก็คือแปลว่าทุกคนมีความเสี่ยงหมดสำหรับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมถูกไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มที่อยากเสริมว่ากลุ่มที่จะสังเกตว่ามีปัญหาได้ง่าย ก็คือกลุ่มที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าปกติ ข้อที่เราพูดถึงมันจะมีอาการเจ็บก็คือข้อเข่า เป็นจุดที่รับน้ำหนักเยอะที่สุดของร่างกายนะครับ จนถึงข้อเท้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีมวลน้ำหนักมากเกินไป
ค่ะ
มันก็จะรู้สึกเจ็บได้ง่ายกว่าคนที่น้ำหนักเบา
อาการของข้อเข่าเสื่อมนะครับเป็นลักษณะบ่งบอกเบื้องต้นนะครับว่าระบบข้อต่อและกระดูกของเราเริ่มมีปัญหานะครับเรามักจะพบในผู้สูงอายุนะครับอย่างเช่นเวลาลุกหรือขยับเริ่มได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วนะครับหรือเริ่มรู้สึกว่าฝืดๆนะครับเหยียดข้อเข่าได้ไม่เต็มที่นะครับหรือเวลาจังหวะของการก้าวนะครับไม่ว่าเราจะก้าวในการเดินปกติหรือก้าวขึ้นบันไดหรือก้าวเดินขึ้นที่สูงเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเรางอเข่าหรือยกเข่าได้ลำบากนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับที่สังเกตง่ายๆเลยนะครับเวลาที่ตื่นนอนตอนเช้านะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราจะต้องนั่งก่อนหรือใช้เวลาก่อนที่จะเหยียดเท้าหรือเหยียดเข่านะครับเพื่อที่จะก้าวลงจากเตียงนอนหรือจากที่นอนเนี่ย ได้ยากขึ้นหรือใช้เวลานานขึ้นไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณสำคัญนะครับทีนี้เรามาดูว่าข้อเข่าที่เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณตรงไหนของข้อเข่านะครับซึ่งถ้าเราดูตามโมเดลนี้นะครับจะเห็นว่าประกอบไปด้วยนะครับตัวนี้เราเรียกว่าเส้นเอ็นนะครับตัวนี้เราเรียกว่าตัวเนื้อกระดูกซึ่งมันเป็นสองชิ้นประกบกันนะครับสีฟ้าๆนี้ก็คือกระดูกอ่อนนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเราช่องว่างระหว่างนี้นะครับจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเข่าอยู่นะครับซึ่ง การที่เกิดข้อเข่าเสื่อมนะครับหนึ่งก็คือเกิดจากน้ำหล่อเลี้ยงของกระดูกนะครับลดน้อยลงนะครับหรือตัวของเนื้อกระดูกเองมีความเสื่อมเกิดขึ้นนะครับเวลาที่เราเคลื่อนไหวนะครับที่เราได้ยินเสียงกรอบๆแกรบๆหรือเวลาที่เรารู้สึกว่าข้อเข่ามันฝืดๆเรางอเข่าหรือว่าเราย่างก้าวของขาเนี่ยของข้อเข่าเนี่ยได้ไม่ดีมากพอนะครับก็เกิดจากพวกนี้เสื่อมนะครับนอกจากนั้นยังในเรื่องของเส้นเอ็นนะครับ ปัจจัยเหล่านี้นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ ส่วนต่างๆของของโมเดลที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนำไปสู่การทำให้เกิดข้อเสื่อมได้ครับ
แล้วอย่างสรรพคุณของ Navisplus Sesame Oil ล่ะคะพี่อู๋คืออะไรคะ
ใน Navisplus Sesamin Oil เนี่ยนะครับมันมีสารที่ชื่อเรียกว่าเซซามีนนะครับเซซามีนเนี่ยบางคนจะเข้าใจว่าก็มันอยู่ในถั่วและงาตัวอื่นๆใช่ครับแต่ที่เราใช้เราเลือกใช้งาดำเนื่องจากว่ามันมีสารหรือความเข้มข้นของเซซามีนสูงกว่างาชนิดอื่นๆมากนะครับมีงานวิจัยและงานทดสอบซึ่งเป็นน้ำมันที่เราใช้เป็นน้ำมันงาของเราที่เราใช้โดย Central Laboratory of Thailand หรือ Central Lab กลางของประเทศไทยนะครับทดสอบออกมาแล้วว่าเรามีสารเซซามีน สามจุดสองเก้า มิลลิกรัม สูงกว่าทั่วไปซึ่งมีประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือเราเรียกว่า สอง เท่านั่นแหละครับคราวนี้สารตัวนี้มันช่วย รักษาอาการอักเสบทุกชนิด สอง มันกระตุ้น เขาเรียกว่ากระดูกอ่อนที่เคลือบอยู่ที่ผมบอกว่ามันสึกนะครับจนทำให้เส้นประสาทมันกระทบกันตัวนี้มันจะค่อยกระตุ้นการสร้างเคลือบเข้ามา มันก็จะลดอาการอักเสบกระทบกระทั่งกันไป นะครับตรงนี้นะครับสารเซซามีนที่มีอยู่ในงาดำมันจะช่วยรักษาและลดอาการอักเสบของกระดูกและข้อได้ดีที่สุด
พี่อู๋คะแล้วตัวเซซามีนเนี่ยจริงๆคืออะไรอะคะ
เซซามีนคือสารที่อยู่ในงาดำนะครับสารตัวนี้มันเป็นสารที่ช่วยลดอาการอักเสบของกระดูกและข้อนะครับในงาดำเนี่ยจะมีสารกลุ่มลิกแนน
ค่ะ
ซึ่งจะประกอบด้วยเซซามีนกับเซซาโมลีนเซซามีนมีงานวิจัยรองรับจากทั้งไทยและต่างประเทศนะครับว่าสามารถลดอาการอักเสบของกระดูกและข้อและกระตุ้นการสร้างกระดูกอ่อน นะครับที่เป็นหมอนรองกระดูกและน้ำเลี้ยงข้อในข้อต่อของของเรานะครับโดยเฉพาะกระดูกข้อเข่าของเรา
แล้วเซซามีนของ Navisplus เซซามีน oil เนี่ยแตกต่างจากเซซามีนตามท้องตลาดทั่วไปยังไงอะคะ
ครับ มีหลายประเด็นเลยที่แตกต่างกันนะครับอันหนึ่งที่ทั่วไปจะมองก็คือมันคือน้ำมันงานี่ถูกต้องครับแต่น้ำมันงาที่เราเห็นกันส่วนใหญ่จะมีอยู่สองประเภทก่อนประเภทหนึ่งคือน้ำมันงาที่สกัดเย็น กับน้ำมันงาที่สกัดร้อนสกัดร้อนก็คือเอางาดำ ไปคั่วแล้วก็ได้น้ำมันออกมาคือประมาณงาดำหนึ่งกิโลเนี่ยมันจะสามารถสกัดน้ำมันออกมาได้สี่ร้อยกรัมหรือสี่ขีด
ค่ะ
แต่ถ้าใช้ความร้อนมันจะเผาผลาญคุณค่าทางโภชนาการและ วิตามินต่างๆที่อยู่ในงาดำอีกสี่สิบแปดชนิด ทำลายไปเกือบทั้งหมดเลยเหลือไม่ถึงสิบชนิดนะครับเพราะฉะนั้นคุณคุณค่าทางโภชนาการแทบไม่เหลือละเซซามีนก็ถูกทำลายไปด้วย นะครับคราวนี้การสกัดเย็นเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความร้อนมันบอกอยู่แล้วมันสกัดเย็น
ค่ะ
มันไม่ใช้ความร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะคงคุณค่าทางโภชนาการไว้เต็มร้อย นะครับแล้ว active หรือประสิทธิภาพการดูดซึมยังคงอยู่คราวนี้มาถึงประเด็นของเซซามิน oil ของ Navisplus นะครับมันมีความต่างก็ตรงที่ว่าถ้าใช้น้ำมันงาสกัดเย็นทั่วๆไปที่ทานเข้าไปเนี่ยร่างกายยังต้องย่อย แล้วถูกนำไปใช้งานนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพการดูดซึมของร่างกายโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่อายุเกินสี่สิบเนี่ยประสิทธิภาพการดูดซึมมันลดลงเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
การดูดซึมเปลี่ยนแปลงไปประสิทธิภาพการดูดเนี่ยเหลือหนึ่งในสาม นะครับของ Navisplus เองเนี่ยสกัดสองขั้นตอนสองขั้นตอนคือเมื่อสกัดเย็นเสร็จแล้วเอามาสกัดระดับโมเลกุล ให้ร่างกายเอาไปใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องย่อยนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับคุณไม่สามารถมองตัดสินใจด้วยสายตาได้
ค่ะ
จะดูด้วยการทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลไวนะครับสองคือพลังงานที่คนกังวลว่าเมื่อทานน้ำมันงาแล้วอ้วนหรือเปล่านะครับตรงนี้เราทดสอบพลังงานออกมาแล้วว่าเรามีแค่ห้ากิโลแคลอรี่ต่อแคปซูล นะครับห้ากิโลแคลอรี่ต่อแคปซูลดูยังไงครับแค่เดินขึ้นบันไดสองขั้นก็พลังงานที่จะสะสมกลายเป็นไขมันสะสมเนี่ยหายไปแล้ว
เมื่อก่อนนี้คือ เราขับรถบ่อยเนาะแล้วก็จะปวดบริเวณบั้นเอวอะค่ะมาจนถึงแบบต้นขาคือคือปวดมากเพราะว่าขับรถเยอะปวดมากค่ะคือกลับมานี่คือต้องต้องบิดซ้ายบิดขวามัน คือแล้วแล้วเวลาเราตื่นขึ้นมานะเราก็จะต้องบิดเอวบิดซ้ายแล้วมันจะได้ยินเสียงกระดูกกรอบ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 อย่างเงี้ยค่ะพี่ชายแนะนำค่ะเซซามินตัวนี้ค่ะพอกินขึ้นไปสักประมาณ สองอาทิตย์ค่ะรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นนะ มันจากที่มันปวดแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งไปหาลูกค้าแล้วเบาะบ้านเขานุ่มมากแล้วพอเราลุกขึ้นอย่างเงี้ยมันปวดตัวงออย่างเงี้ยค่ะเดินเดินตัวงอออกจากบ้านลูกค้า ไปบ้านลูกค้าประมาณก่อนเที่ยงนะคะกลับมาถึงบ้านห้าโมงเย็นคือปวดมากร้องไห้ละ แล้วทีนี้ก็ประมาณตื่นเช้าขึ้นมาอาการมันหายไปเองนะคะคือคือเราก็ทานเซซามินปกติ มันก็หายไปของมันเองอะค่ะคือเซซามินค่ะมันมันไม่ใช่ยานะคะแต่มันเป็นอาหารเสริมคือไม่ต้องกลัวว่าเวลาทานเข้าไปแล้วมันจะมันจะสะสมในร่างกายเยอะแล้วมันจะเป็นอะไรต่อเราคือคิดว่า ทุกคนน่าจะ ลองอาหารเสริมตัวนี้เซซามินตัวนี้ดูนะคะ
ดูแลสุขภาพและข้อเข่าของคุณเพื่อชีวิตที่ดี เซซามีนออยล์นาวิสพลัสปกติราคากล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษวันนี้ซื้อ สาม กล่อง แถมฟรีอีก สาม กล่อง ในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้าขายดี โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด รีบโทรตอนนี้
พี่อู๋คะแล้ว Navisplus Sesame Oil เนี่ยมีวิธีการรับประทานยังไงอะคะ
ผมแยกออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับกลุ่มที่มีปัญหาก่อนเลยนะครับกลุ่มที่มีปัญหาที่เริ่มมีปัญหานะครับเสียงดังก๊อบแก๊บยังเจ็บไม่มากกับกลุ่มที่มีปัญหาคือเจ็บมากๆลุกไม่ได้แล้วลุกโอยนั่งโอยหรือบางคนต้องนั่งนานๆไม่ไหวแล้วนวดอย่างเงี้ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก่อนเลยนะครับหนึ่งหลักเทคนิคการทานคือทานก่อนอาหาร อย่างน้อยสิบห้านาทีเหตุผลเลยนะครับร่างกายจะดูดซึมได้เต็มที่ผมมักจะแนะนำเลยนะเป็นเทคนิคแนะนำของกระตุ้นภูมิของร่างกายการตอบสนองของร่างกายนะครับ
ค่ะ
สามถึงห้า วันแรกเนี่ยให้ทานสามมื้อเป็นอย่างน้อยนะครับมื้อละสองแคปซูล นะครับหลังจากสามวันไปแล้วให้เหลือสองเวลา
ค่ะ
นะครับเช้ากับเย็น นะครับจนกว่าร่างกายจะดีขึ้น นะครับให้เหลือครั้งละหนึ่งแคปซูลแต่เป็นสองเวลาเหมือนเดิมเพื่อให้เช้าเนี่ยพร้อมกับการไปทำงานพร้อมกับการใช้ชีวิตปกติในแต่ละวันนะครับกลางคืนคือซ่อมแซมร่างกาย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือกลุ่มที่เจ็บปวด นะครับส่วนกลุ่มที่ยังไม่เจ็บและเพื่อการป้องกันให้เลือกทานเช้าหรือเย็นนะครับครั้งละสองแคปซูลต่อวันเด็กนะครับตั้งแต่หกขวบขึ้นมาจนถึงไม่เกินสิบห้าขวบทานครั้งละหนึ่งแคปซูลได้ครับ
แล้วนานไหมคะพี่อู๋กว่าที่เราจะเห็นผลนะคะ
ความว่านานไหมอยู่ที่การตอบสนองร่างกายของแต่ละคนนะครับคนที่จะเห็นผลไวเลยคือคนที่มีปัญหาเจ็บปวดอยู่แล้ว นะครับจะคุณจะรู้สึกว่าดีขึ้นภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ บางคนอาจจะเห็นผลภายใน สามถึงห้า วันคำว่าดีขึ้นต้องย้ำกับท่านผู้ชมหรือลูกค้าทุกท่านนะครับว่าดีขึ้นไม่ได้แปลว่าหายเลย
ค่ะ
นะครับมันจะเห็นผลความแตกต่างแต่กลุ่มที่ยังไม่ได้มีปัญหาเจ็บปวดมันก็ต้องไปสังเกตอาการอื่นเช่นเนื่องจากเซซามีนสามารถรักษาหรือป้องกันภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ป้องกันภูมิแพ้ได้บางคนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยจามแล้วเจอฝุ่นก็จามแล้วกวาดพื้นก็จามแล้ว
ค่ะ
จะค่อยๆดีขึ้นจนคุณลืมไปเลยว่าเฮ้ยเราเคยจามด้วย แต่อาการพวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่าปัจเจกหรือแต่ละบุคคลที่เห็นผล เร็วช้าแตกต่างกัน ครับ
อย่างที่พี่อู๋บอกตอนแรกเลยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังทานยาของคุณหมออยู่ เราสามารถทาน Navisplus เซซามินออยล์เนี่ยควบคู่กับยาของคุณหมอได้ไหมคะ
ยังไม่สามารถตอบได้ทันทีว่าได้หรือไม่ได้ทันที
อ่า
จนกว่าเราจะรู้ตัวเองก่อนว่ายาบางชนิดเนี่ยทานคู่กันไม่ได้
อืม
นะครับทานคู่กันไม่ได้อย่างเช่นยาควบคุมความดันคนที่เป็นความดันสูงเนี่ยคือหมอจะให้ยาเพื่อ การไหลเวียนของเลือดนะครับเป็นยาลักษณะกลุ่มเดียวกับคนที่ผ่าตัดหัวใจเขาเรียกว่ายาสลายลิ่มเลือด
ค่ะ
กลุ่มตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเซซามีนมีฤทธิ์ทำให้เลือดไหลเวียนดีถ้าเกิดไปทานยาสองชนิดนี้ด้วยกันมันไม่ได้ตีกันแต่มันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น
อืม
กรณีที่คุณเป็นแผลเลือดมันจะไหลไม่ค่อยหยุด ดังนั้นมันจะต้องทานห่างกันเช่นถ้าทานยาสลายลิ่มเลือดหลังอาหาร
อืม
ก็ให้ทานงาดำตัวนี้ก่อนอาหารแต่ต้องคำนวณเวลาว่าคุณต้องทานตัวนี้ก่อนแต่ที่ไม่ให้ทานด้วยกันแน่ๆเลยคือว่า น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันชนิดดีร่างกายต้องการแต่ถ้าคุณกำลังทานอาหารเสริมกลุ่มที่ลดน้ำหนักมันจะเอาของดีทุกชนิดของเสียทุกชนิด ออกจากร่างกายดังนั้นมันจะไม่ดูดซึมคุณจะต้องไม่ทานคู่กับช่วงที่คุณทานกลุ่มอาหารเสริมลดน้ำหนัก
อืม
นะครับ ดังนั้นถ้าไม่แน่ใจนะครับก็ให้ปรึกษาหมอหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโทรมาตามเบอร์หลังกล่องก็ได้ไม่แน่ใจตรงไหนมันมีบางชนิดเท่านั้นที่ไม่ให้ทานร่วมกันแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทานได้หมดเลยเพราะส่วนใหญ่แล้วก็คนไม่ได้เป็นโรคเยอะแยะมากมาย
เอ่อพอดีว่าทำงานขายของอะค่ะ ยืนทั้งวันน่ะค่ะ ขายขนมจีนค่ะ ยืนใส่หยิบขนมจีนขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นานประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงอะค่ะ แล้วมีอาการแบบเสียวแป๊บๆก่อนอะค่ะ แล้วพอดี พอเวลาเราขึ้นบันไดจะมีอาการเจ็บอะค่ะ แล้วก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะค่ะ เอ่อก็ซื้อยาแก้ปวดมามาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีเห็น อ่าโฆษณาในทีวีอะค่ะ พอทานเซซามีนมาแล้วได้เดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็เวลาเดินเหินอะไรก็คล่องแคล่วขึ้นค่ะ แล้วก็เดินบันไดก็ไม่มีเสียงอะไรแล้วค่ะ นี้ทานได้ประมาณกล่องหนึ่งแล้วค่ะ
ดูแลสุขภาพและข้อเข่าของคุณเพื่อชีวิตที่ดี เซซามีนออยล์นาวิสพลัสปกติราคากล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษวันนี้ซื้อ สาม กล่อง แถมฟรีอีก สาม กล่อง ในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้าขายดี โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด รีบโทรตอนนี้
เซซามีนเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญที่พบในงาดำนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับข้อเสื่อมเกิดจากการที่ข้อมีการอักเสบนะครับฉะนั้นสารที่ชื่อว่าเซซามีนจึงสามารถที่จะช่วยยับยั้งหรือชะลอของการเกิดการอักเสบได้จึงช่วยสามารถที่จะบรรเทาอาการของผู้ที่มีอาการข้อเสื่อมได้ครับปัจจุบันการรักษาของผู้ป่วยที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมนะครับถ้าเรานะครับเคยเป็นหรือว่ามีผู้ป่วยที่เป็นหรือว่าคนรู้จักที่เป็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเวลาเราไปสถานพยาบาลนะครับก็จะได้รับยานะครับชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราอาจจะเรียกว่ายาลดอาการปวดหรือว่ายาลดการอักเสบก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการรักษาหรือการใช้ยากลุ่มนี้เป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยเราก็มักพบว่าผลเสียที่เกิดขึ้นอย่างเช่นว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะครับยิ่งถ้าเป็นผู้ที่สูงอายุนะครับที่มีโอกาสเกิดข้อเสื่อมเยอะกว่าคนกลุ่มทั่วไปเนี่ยก็มักจะพบว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับหรือนำไปสู่ในเรื่องของการทำให้เกิดไตพังนะครับหรือเกิดไตวายได้นะครับปัจจุบันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีก้าวหน้าและก็การศึกษาวิจัยเนี่ยเราก็พบว่ามีทางเลือกในการนำสมุนไพรมาใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะสมุนไพรที่ชื่อว่างาดำนะครับเทคโนโลยีการสกัดสารที่ชื่อว่าเซซามีนในงาดำเนี่ยเข้ามาช่วยเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาหรือบรรเทาอาการของผู้ป่วยข้อเสื่อมได้ครับเซซามีนนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสารออกฤทธิ์หลักที่อยู่ในงาดำนะครับการที่จะเลือกเซซามีนเพื่อกินหรือว่ารับประทานให้เห็นผลนะครับในการลดบรรเทาอาการข้อเสื่อมหนึ่งก็คือปริมาณของเซซามีนที่รับประทานต่อครั้งจะต้องมีปริมาณที่มากพอในการที่จะออกฤทธิ์นะครับอันที่สองก็คือเซซามีนที่อยู่ในงาดำนั้นจะต้องสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากพอที่จะไปช่วยลดการอักเสบหรือว่าลดอาการของข้อเสื่อมได้นะครับและที่สำคัญนะครับเซซามีนจะต้องมีสารอื่นๆนะครับอย่างเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสช่วยในการที่จะทำให้กระบวนการปรับสมดุลหรือว่าลดการอักเสบของข้อเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนั้นยังรวมในเรื่องของเทคโนโลยีของการสกัดนะครับเทคโนโลยีในเรื่องของการเพิ่มการดูดซึมนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าเซซามีนที่เรารับประทานเข้าไปนะสามารถที่จะดูดซึมได้จริงออกฤทธิ์ได้จริงแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปยังบริเวณที่ตรงจุดที่มีอาการเสื่อมของข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับปัจจุบันนี้เราพบว่านะครับสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนะครับที่ชื่อว่าเซซามีนมักพบอยู่ในพืชตระกูลงานะครับแต่ทำไมต้องเป็นงาดำนะครับเราพบว่างาดำเนี่ยมีความเข้มข้นสูงสุดพูดง่ายๆก็คือว่า ในเมล็ดของงาดำงาขาวหรืองาขี้ม้อนเนี่ยเมื่อไปดูแล้วนะครับสัดส่วนของการที่มีสารเซซามีนเนี่ยเราพบว่าในงาดำเนี่ยมีสารนี้สูงสุดนะครับนอกจากนั้นยังมีกลุ่มในเรื่องของแคลเซียมหรือฟอสฟอรัสนะครับที่มีปริมาณสูงมากกว่างาขาวนะครับหรืองาชนิดอื่นๆนะครับเวลาที่เรานำมารับประทานนะครับหรือว่ามานำเพื่อที่จะมาทำเป็นสารสกัดเนี่ยนะครับปริมาณการที่จะได้สารสกัดจากงาดำนะครับโดยเฉพาะตัวสารเซซามีนเนี่ยจึงมีปริมาณที่สูงกว่างาชนิดอื่นๆครับ
พี่อู๋คะแล้วเราเนี่ยควรจะเริ่มทาน Navisplus Sesame Oil เมื่อไหร่อะคะ
กลุ่มที่เริ่มเจ็บปวดเนี่ยไม่ต้องถามอะไรมากเลย รีบทานเลยครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่การอักเสบของกระดูกและข้อแคลเซียมของคุณก็จะเริ่มบางลงไปเรื่อยๆคุณผู้หญิงเนี่ยคุณจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าคนที่เริ่มมีประจำเดือนตั้งแต่เด็กที่เริ่มมีประจำเดือนจนกว่าจะหมดประจำเดือนทุกครั้งที่มีประจำเดือนคือแคลเซียมสูญเสียไป
อืม ค่ะ
อยู่แล้วนะครับร่างกายคุณจะอ่อนแอมากกว่าผู้ชายเวลาคุณสูญเสียแคลเซียมนั่นคือกลุ่มนั้นนั่นแปลว่าเริ่มมีประจำเดือนเมื่อไหร่สังเกตสิครับบางคนเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่สิบปีสิบสองปีเดี๋ยวนี้นะครับนั่นแปลว่าทานตั้งแต่ตอนนั้นคือเพื่อการป้องกันกลุ่มเพื่อการป้องกันตั้งแต่หกขวบขึ้นมาสามารถทานได้แล้ว นะครับจนถึงอายุยี่สิบสองที่จริงๆแล้วเริ่มเริ่มสึกแล้ว
อืม ค่ะ
นี่คือกลุ่มทานเพื่อการป้องกันแต่กลุ่มที่เริ่มดังก๊อกแก๊กเนี่ยอย่ารอให้เจ็บเพราะว่ามันแค่เป็นสัญญาณเตือนให้ร่างกายว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บเพราะการก๊อกแก๊กคือมันเสียดสีกันถ้าคุณรอให้เจ็บนาน อาการที่รักษายากที่สุดคือไปถามคุณหมอได้เลยนะครับการอักเสบของกล้ามเนื้อกับการอักเสบของเส้นเอ็นอันไหนรักษาง่ายกว่า
อืม
หมอจะตอบทันทีเลยรักษากล้ามเนื้อ
ค่ะ
ถ้าคุณรอให้เส้นเอ็นคุณอักเสบนะครับบางอาชีพจบอาชีพเลยนะครับดังนั้นอย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง
ค่ะ
กระดูกเนี่ยกว่าจะคืนคืนสภาวะกลับมาไม่ได้ใช้เวลา สั้นๆแม่ผมเนี่ยกว่าแกจะลุกขึ้นมาเดินอีกครั้งหนึ่งจากเดิมที่แกนอนติดเตียง นะครับใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งปีกว่าแค่จะลุกขึ้นมานะครับมันใช้เวลานานถ้าถ้ามันล้มลงไปแล้วหมายถึงว่าที่ถ้าเจ็บลงไปแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นอย่ารอให้ถึงขั้นนั้นกินซะแต่วันนี้นะครับป้องกันซะแต่วันนี้ดีกว่าที่จะรอให้มันเกิดอาการรุนแรง
พี่อู๋คะแล้วถ้าสมมติว่าเราทาน Navisplus Sesame Oil ไปนานๆเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
กลุ่มที่ข้อควรระวังสำหรับกลุ่มที่แพ้ถั่วและงานะครับคุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่าถ้าคุณแพ้ถั่วงา
ค่ะ
คุณจะต้องไม่ทานตัวนี้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วคราวนี้มาดูว่าผลข้างเคียงเวลาทานเข้าไปแล้วมีอะไรบ้างนะครับบางคนจะเข้าใจผิดคืออาการของภาษาแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าการตอบสนองต่อการรักษาหรือว่าผลร่างกายที่มีการตอบสนองต่อตัวเซซามีนตัวนี้เมื่อทานเข้าไปแล้ว หนึ่งถึงสาม วันแรก คนที่เจ็บอยู่แล้วจะเจ็บมากขึ้นเล็กน้อย หรือบางคนที่ไม่เคยวิงเวียนศีรษะตัวเองจะวิงเวียนศีรษะมาเพิ่มเติมเล็กน้อยเล็กน้อยนี่คือน้อยมากๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นลักษณะของการตอบสนองว่าร่างกายเนี่ยเลือดจะไหลเวียนเร็วขึ้น นะครับแล้วอาการเจ็บที่เจ็บมากขึ้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเป็นจะมีประมาณร้อยละสองถึงร้อยละสามอันนี้สัญญาณนี้ถือถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นมากกว่าสามวันไม่ใช่แล้วนะครับ
อืม
จะเป็นอาการที่ผิดปกติแล้วอันนี้คือต้องสังเกตอาการตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งจะมีประมาณร้อยละสองถึงร้อยละสาม
อ๋อ
นะครับคราวนี้มาดูต่อไปว่าทานไปนานๆมีผลเสียหรือมีผลกระทบอะไรไหม
ค่ะ
นะครับบางคนคิดว่าทานยาหรือทานเสริมอาหารไปแล้วตับจะมีปัญหาไตจะมีปัญหาไหมนะครับตัวเซซามีน
อืม
oil นะครับมีสารคุณค่าทางโภชนาการอีกสี่สิบเจ็ดชนิดเมื่อรวมกับตัวเซซามีนแล้วรวมแล้วเป็นสี่สิบแปดชนิดซึ่งหนึ่งในนั้นยกตัวอย่างมีฟอสฟอรัสซึ่งจะเป็นตัวเพิ่มออกซิเจนไหลเวียนเข้าสู่สมองทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
นะครับมี copper ในระดับที่สี่ไมโครกรัมที่จะสามารถกระตุ้นให้เม็ดเลือดแข็งแรงขึ้นนะครับเป็นต้นนะครับนั่นแปลว่าทานไปนานๆแล้วเนี่ยมันเป็นกลุ่มไขมันหรือกลุ่มโอเมก้าสามหกเก้าที่ร่างกายต้องการคือกลุ่มไขมันดีโอเมก้าสามหกเก้าสิบสองเป็นตัวที่ทำให้ระบบประสาทและสมองสมบูรณ์โดยเฉพาะโอเมก้าสามทำให้ร่างกายสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับบำรุงสมองลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์
อืม
ทานไปนานๆกลุ่มนี้บำรุง ตับบำรุงไตในทางตรงกันข้ามเลยนะเข้าใจว่ามันจะทำลายตับหรือทำลายไตหรือเปล่าจริงๆมันบำรุงตับและบำรุงไต นะครับ
อืม
ถัดมา ตัวที่กังวลอีกก็คือมันเป็นน้ำมัน กินไปนานๆแล้วจะอ้วนหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับตรงนี้อย่างที่บอกก็คือมันเป็นไขมันดี
อืม
นะครับเป็นไขมันกลุ่มที่ร่างกายต้องการไม่สะสมเพราะว่าพลังงานที่ทานเข้าไปตอนหนึ่งแคปซูลผมบอกให้คุณทานไปสองแคปซูลต่อมื้อสูงสุดประมาณสามมื้อก็แปลว่าประมาณสามสิบกิโลแคลอรี่ นะครับคนเราเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยขึ้นลงบันไดไม่กี่ขั้นสามสิบกิโลแคลอรี่หมดแล้วภายในไม่เกินสามสิบนาที ดังนั้นมันไม่มีการสะสมเป็นไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายอยู่แล้วนะครับทานไปนานๆมีผลดีมากกว่าผลเสีย
ค่ะ
นะครับไม่ได้มีผลร้ายต่อร่างกายเลย
พี่อู๋คะแล้วตัวเซซามีนเนี่ยมีส่วนช่วยในคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ยังไงบ้างอะคะ
ในเซซามิน oil นะครับมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
สูงมันต่อต้านเชื้อโรคตางๆที่จะเข้ามาทำร้ายในร่างกายเรา
อื่ม
เสริมความแข็งแรงของเซลล์เพชฌฆาตที่จะต่อต้านกับโรค
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีโอเมก้าที่สามารถรักษาสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมลพิษที่เข้ามาเชื้อโรคต่างๆไวรัสต่างๆที่เข้ามาเนี่ยภูมิคุ้มกันเราดีแปลว่าเรามีเกราะที่ดีนะครับเชื้อโรคต่างๆหรือภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยเราสามารถต่อต้านได้
ค่ะ
โรคต่างๆไม่สามารถทำร้ายเราได้นะครับ
เซซามีนเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญที่พบในงาดำนะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยลดอาการของผู้ป่วยที่มีอาการภูมิแพ้ได้ครับ มันไปช่วยได้ยังไงนะครับ ในการเกิดโรคภูมิแพ้นะครับ หรืออาการภูมิแพ้เนี่ย ร่างกายจะหลั่งสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าฮิสตามีนออกมานะครับ ซึ่งการหลั่งออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการของภูมิแพ้กำเริบขึ้นมาได้นะครับ สารเซซามีนนะครับในงาดำจะไปยับยั้งการหลั่งของสารฮิสตามีนนะครับ ซึ่งได้รับการกระตุ้นมาจากสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ชนิดต่างๆนะครับ สารเซซามีนจึงสามารถที่จะยับยั้งอาการของการเกิดโรคภูมิแพ้ได้ครับ
อย่างที่บอกนะคะ ไม่มีใครอยากเจ็บปวดทรมานหรือว่าเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยค่ะ รีบดูแลข้อเข่าของคุณให้แข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆ เราหนีความแก่ชราไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถแก่ชราอย่างแข็งแรงและมีความสุขได้ โดยไม่ต้องเป็นภาระให้ลูกหลานด้วยค่ะ
ดูแลสุขภาพและข้อเข่าของคุณเพื่อชีวิตที่ดี เซซามีนออยล์นาวิสพลัสปกติราคากล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษวันนี้ซื้อ สาม กล่อง แถมฟรีอีก สาม กล่อง ในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้าขายดี โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด รีบโทรตอนนี้